เอาวันนี้นะคะ เมนู เมนูวันนี้นะคะ เมนูช่องโต้งชวนกิน Channel วันนี้มาแจ่ว แจ่วหัวโปกนะคะ แจ่ว อันนี้เราก็จะคั่วพริก ข่าตะไคร้นะคะ สามอย่างหอมด้วย รวมกันนะคะ อ่า ถ้าคั่วสุกแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะเอาไปตำใส่ เห็ดหอมนะคะ แจ่วหัวโปกเห็ดหอมใส่หมูสับนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการต่อไปทำไงกัน เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วเราก็มาตำพริกกันเลยนะคะ ตำส่วนผสมไว้ อ่า ตำให้ละเอียดเลยนะคะ หน้าตาของแจ่วป่นเห็ดหอมออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ส่วนผักเครื่องเคียงเราก็จะเยอะเหมือนเดิมนะคะ กับข้าววันนี้ก็จะมีต้มจืดแอมด้วยนะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิมนะคะ อ่า ต่อไปเราก็มากินกันเลยค่ะ หน้าตารสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น
อ่า เสร็จแล้วหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำ แจ่วหัวโปกนะคะ แจ่วหัวโปกใส่ เห็ดหอมแล้วก็หมูสับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้มจืด วันนี้เมนูหลานรักนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ อ่า อ้าว
เป็นที่
อันนี้ก็ผัก
ยาว
ผักเหมือนเดิมนะคะ บ้านนี้ชอบทานผักนะคะ อ่า วันนี้ช่อง โต้งชวนกิน Channel ก็จะมารีวิวการทำกับข้าวแบบยั่วๆนะคะ อีสานบ้านเฮาเด้อ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง โต้งชวนกิน Channel ช่องใหม่ของเรานะคะ สำหรับวันนี้เรามากินกันเลยค่ะ ลุย ต่อไปเรามากิน อาหารมื้อกลางวันกันนะคะ กับข้าวเราก็ทำมาจากบ้านแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็จะเป็น แจ่วป่น เห็ด นะคะ แจ่วป่นเห็ด เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมค่ะ แล้วก็เป็นมีน้ำ มี นี่นะคะ ไข่ชะอมทอด เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวของเรานะคะ อันนี้ก็ จะเป็น เห็ดค่ะ เห็ดป่นเห็ดหอมของเรานะ อันนี้ก็จะผักข้างเคียงเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะชอบกินผักผักก็เก็บในสวนค่ะ บางอย่างก็ซื้อมาจากตลาดก็หน้าตาจะน่ากินนะคะ ผักเยอะค่ะ ก็คือประมาณว่าชอบกินผักค่ะ หน้าตาก็คนกินผักก็จะหน้าตาสดใสแบบนี้นะคะ อ่า เรามากินกันเลยค่ะ มื้อกลางวันแล้วเลยเวลามาแล้วนะคะ อ่า มะเขือนี่ชอบกินนะคะ อืม อร่อยนะคะ กินเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ กินทีละน้อยก็จะไม่อร่อย มันก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ จาก เอามาใส่ข้าว น้ำพริกก็จะไม่เค็มไม่มีรสจัดนะคะ ลองกิน ตักแล้วเยอะๆ อืม ส่วนผักกาดเนี่ยฮะเอามาจากสวนนะคะ ผักกาดแม่บ้านปลูกเองค่ะ กินนะ กินได้สบายใจ ไม่ต้องกลัวสารพิษนะคะ เพราะว่าเราปลูกเอง ผักที่ปลูกในสวนก็จะกินแบบสบายใจอะค่ะ ก็ อาหารก็จะเน้นทำกินเองนะคะ เพราะไม่ค่อยชอบซื้อนะ ไม่ซื้อเลยนะคะ เพราะว่า กลัวเขาใส่ชูรสน้ำปลาค่ะ เราทำกินเองไม่ต้องใส่ อันนี้เราแบบแบบทำแบบบ้านๆนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใส่ใจสุขภาพนะคะ วันหลังจะหาอะไรมา รีวิวให้ดูนะคะว่า อืม อะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างเลยเนาะ แซ่บอีหลีนะคะ มาเยอะมาเยอะค่ะ เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้หรือว่า เพื่อนที่สนใจ อาหารบ้านๆแบบ แบบนี้ก็ กด คอมเมนต์หรือว่า แจ้งมาได้นะคะ ว่าอยากจะกินหรือว่าทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ทำน้ำพริกมันก็อร่อยแบบหนึ่งนะคะ รสชาติมันก็ อยู่ที่เราจะใส่ว่าใส่อะไรบ้างเนาะ ประเภทว่า เราก็ไม่ชอบกิน รสจัดอยู่แล้ว ก็ก็กินน้ำพริกก็จะรสกลางๆ เผ็ดนิดหน่อยแต่ก็ ใส่ผักเยอะๆมันก็จะไม่เผ็ดเนาะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องชวนกิน Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ อาหารที่มัน ทำด้วยใจหรือทำจากฝีมือของเรา มันก็ จะได้รสชาติได้อรรถรสมากกว่าที่เราจะไปซื้อนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไป อยากนัวน้อยก็ใส่ ผงนัวน้อย อยากนัวเยอะก็เทใส่เยอะๆ สำหรับช่องโต้ง ชวนกิน Channel อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆให้กำลังใจก็ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรามากินกันต่อดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ